สวัสดีครับ ผมนายณัฐกมล ลือล่า รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งเก้า สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนา ยันตดิลก รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งเก้า จี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง
สวัสดีครับ ผมนาย Woraprat Tumsuwan รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิชยา นำเจริญ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งเก้า สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ค่ะ
ในห้องน้ำถือเป็นปัญหาด้านความปลอดภัยที่ร้ายแรง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาในการเคลื่อนไหว ห้องน้ำเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงเนื่องจากพื้นลื่นและมีที่ยึดเกาะจำกัด เป้าหมายหลักของเราคือการแก้ไขปัญหานี้โดยสร้างระบบตรวจจับการล้มที่ไม่รบกวนผู้ใช้งาน มีความน่าเชื่อถือ และยังคงรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ได้ดี เราจะมาพูดถึง เอ ไอ ที่เราเลือกใช้ในโปรเจกต์นี้ เราเลือกใช้อัลกอริทึม Light Gradient Boosting Machine ซึ่งเป็นเทคนิคการเรียนรู้แบบ Gradient Boosting ที่ถูกออกแบบมาให้มีความเร็วสูง และใช้หน่วยความจำอย่างมีประสิทธิภาพ โดย Light Gradient Boosting Machine ทำงานโดยสร้างต้นไม้การตัดสินใจแบบลำดับขั้น โดยแต่ละต้นไม้จะพยายามลดข้อผิดพลาดของต้นไม้ก่อนหน้า ซึ่งเป็นแนวคิดของ Boosting ความแตกต่างที่สำคัญของ Light จี บี เอ็ม Gradient Boosting ทั่วไปคือ Light จี บี เอ็ม ใช้วิธี Leaf Wide Growth แทน Level Wide Growth กล่าวคือแทนที่จะขยายต้นไม้แบบระดับเท่ากัน เหมือน Random Forest หรือ Decision Tree ทั่วไป ที่ใช้ Level Wide Light จี บี เอ็ม จะเลือกโหนดที่ทำให้ค่าความผิดพลาดลดลงมากที่สุดมาขยายก่อน ทำให้สามารถเรียนรู้จากข้อมูลได้เร็ว และแม่นยำมากขึ้นในเวลาอันสั้น อีกคุณสมบัติหนึ่งของ Light จี บี เอ็ม ที่เหมาะกับข้อมูลภาพความร้อนคือ สามารถรองรับข้อมูลที่มีฟีเจอร์จำนวนมาก เช่น เจ็ดร้อยหกสิบแปด ฟีเจอร์จาก Thermal Frame ขนาด สามสิบสองคูณยี่สิบสี่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำให้เวลาในการเทรนเพิ่มขึ้นมาก นอกจากนี้ยังมีเทคนิค Histogram Based Decision Tree ที่ช่วยลดภาระในการประมวลผลและเพิ่มความเร็วในการเทรนอีกด้วย การเตรียมข้อมูล ในขั้นตอนการเตรียมข้อมูล เราได้สร้างสถานการณ์จำลองภายในห้องน้ำ โดยให้ผู้ทดลองกระทำพฤติกรรมทั้งล้มและไม่ล้มในหลากหลายท่าทาง เช่น ยืน เดิน ล้มไปข้างด้านหน้า ล้มไปด้านข้าง และนั่งลงกับพื้น จากนั้นเซ็นเซอร์ เอ็ม แอล เอ็กซ์ เก้าศูนย์หกสี่ศูนย์ จะเก็บข้อมูลเป็นภาพความร้อนต่อเนื่องหลายเฟรม โดยในแต่ละเฟรมจะแสดงเป็น array ตัวเลข ซึ่งแทนค่าความร้อนในแต่ละพิกเซล โดยเราทำการติด label หรือป้ายกำกับข้อมูลว่าเป็นเหตุการณ์ล้มหรือไม่ล้ม เพื่อใช้ในการสอนโมเดล เอ ไอ เรามาดูวิธีเทรน เอ ไอ กันครับ เราใช้ภาษา Python ในการเทรน เอ ไอ LightGBM โดยเราใช้ไลบรารีหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง Pandas เราใช้ Pandas เพื่อโหลดและจัดการข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ ซี เอส วี ให้สามารถเรียกใช้ได้ง่ายในรูปแบบตาราง สอง NumPy เราใช้ NumPy สำหรับจัดการข้อมูลเชิงตัวเลข โดยเฉพาะการแปลงข้อมูลจากข้อความให้กลายเป็น Array และการ normalize ค่าต่างๆ สาม LightGBM LightGBM เป็นไลบรารีสำหรับสร้างโมเดล Machine Learning แบบ Gradient Boosting ที่เร็วมากและเหมาะกับข้อมูลที่มีความซับซ้อน โดยเราใช้ LightGBM Classifier เพื่อสร้างโมเดล Classification สี่ Train Test Split จาก Scikit-learn ใช้สำหรับแบ่งข้อมูลออกเป็นชุดสำหรับ Train และ Test โดยใช้ Stratify เพื่อให้คลาสมีสัดส่วนใกล้เคียงกัน Classification Report ใช้เพื่อประเมินผลโมเดลโดยแสดงค่า Precision Recall เอฟ วัน Score Accuracy ดี เอฟ เท่ากับ pandas dot read underscore csv เรานำข้อมูลจากไฟล์ dataset ที่เรา label มา ซึ่งในนั้นมีคอลัมน์ชื่อ Frame Data เป็นข้อมูลลักษณะการเคลื่อนไหวในแต่ละเฟรม และ Label ที่ระบุว่าเป็นการล้มหรือไม่ล้ม วิธีการทำ Normalize Thermal Frame เพื่อให้ข้อมูลที่ได้จากภาพความร้อนมีความเสถียรและป้องกันปัญหาจากค่าความร้อนโดยรอบ เราได้ทำการ normalize ข้อมูลในแต่ละเฟรม โดยนำค่าความร้อนในแต่ละจุดมาลบด้วยค่าเฉลี่ยของเฟรมนั้น ทำให้ข้อมูลที่ได้มีความกระจายของค่าอุณหภูมิรอบตัวที่ลดลง โดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลงที่สัมพันธ์กับรูปร่าง และการเคลื่อนไหวของมนุษย์เท่านั้น ช่วยให้โมเดลสามารถเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากนั้นเราสร้าง x ซึ่งเป็นข้อมูล Input และ y เป็นป้ายกำกับว่าล้มหรือไม่ล้ม เราแบ่งข้อมูลออกเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับฝึกและ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทดสอบ โดยใช้ Stratify เพื่อให้จำนวนล้มกับไม่ล้มมีสัดส่วนใกล้เคียงกันทั้งสองชุด การตั้งพารามิเตอร์ของ LightGBM Classifier เราตั้งให้ Estimator สามพัน ให้สร้างได้สูงสุดต้นไม้ สามพัน ต้น เพื่อให้โมเดลสามารถเรียนรู้แพทเทิร์นที่ซับซ้อนได้ Learning Rate ศูนย์จุดศูนย์สาม ให้โมเดลเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไป ลดโอกาส Overfitting Max Depth ห้า จำกัดความลึกของแต่ละต้นไม้เพื่อไม่ให้ซับซ้อนเกินไป Num Leaf หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กำหนดจำนวนใบไม้แต่ละต้นไม้ให้สามารถแยกการเคลื่อนไหวที่หลากหลายได้ Class Weight Balance เพราะ Dataset ของเรานะครับมีล้มมากกว่าโมเดลจะให้ความสำคัญกับคลาสที่เจอน้อย Random State ทำให้ผลลัพธ์ Reproducible N job ลบหนึ่ง ใช้ ซี พี ยู ทุกคอเพื่อความเร็วในการเทรนครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์จะมีอุปกรณ์ดังนี้ครับ หนึ่ง Raspberry Pi สี่ สอง Sensor เอ็ม แอล เอ็กซ์ เก้าศูนย์หกสี่ศูนย์ ครับ ต่อไปเราจะพาไปดูการทำงานของระบบตรวจจับการล้มในห้องน้ำโดยใช้ Machine Learning นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน หน้าล็อกอิน โดยผู้ใช้งานต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชัน หน้า Register หน้าสำหรับลงทะเบียนสำหรับผู้ใช้งานใหม่ครับ หน้า Home หน้า Home เราจะมี หนึ่ง หน้าแสดงสถานะของอุปกรณ์ สอง แสดงการแจ้งเตือนเมื่อมีการล้ม สาม หน้าออกจากระบบครับ